สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐจรีนะคะ
ครับรับงานอะไรไปทำครับ
รับงานรุ่น ATM ไปทำค่ะ
ครับใช้ระยะเวลาในการทำ
ก็ครั้งหนึ่งรับงานไปประมาณ1 เดือน
ครับส่งครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ส่งครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครับรวมรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ2,300ค่ะ
ครับครั้งล่าสุดนี้รับเงินจำนวนเท่าไหร่ครับ
ล่าสุดนี้รับไป1,500ค่ะ
ครับแล้วทราบโฆษณาจากทางร้านโพธิ์ทองเนี่ย
Search ในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ
ที่ไหน ก่อนที่จะมารับงานกับร้านโพธิ์ทองเคยได้ยินคำติชมหรือยังไงต่างๆจากเพื่อนไหมครับ
ยังไม่มีนะคะ แต่เราก็อ่านในคอมเมนต์เอาด้านล่างอะค่ะ เวลาเรา search ในอินเทอร์เน็ต
ถ้ามีคนแนะนำหรือติชมท่านคิดยังไงกับร้านโพธิ์ทองบ้างครับ
เราอยากให้คุณเข้ามาลองดูก่อนค่ะ จะได้รู้ว่าดีหรือไม่ดี
แล้วคิดยังไงครับจากการที่รับงานจากร้านโพธิ์ทองไปเนี่ยมันจะมีความยากง่ายนะครับมีการต้องแก้งานเนี่ยเราคิดยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ก็ต้องอยู่ด้วยที่ว่าคุณรับงานไปแล้วสามารถทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมาด้วยใจก่อน
หลังจากรับงานจากร้านโพธิ์ทองแล้วได้รับค่าแรงแล้วจะแนะนำเพื่อนหรือญาติไหมครับ
ค่ะแนะนำค่ะ
สุดท้ายนี้รบกวนให้คำแนะนำกับผู้ที่สนใจทำงานกับร้านโพธิ์ทองเนี่ย ควรติชมหรือยังไง
ก็อยากให้ลองมาดูถ้าเกิดมีเวลาว่างเฉลี่ยต่อวัน3-4 ชั่วโมงเนี้ยค่ะลองมาดูจะได้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วย
ครับ สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวรับค่าแรงจากร้านโพธิ์ทองได้เลย
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ